ไปด้วย
กระแส
ไม่ไม่ไม่แม่
เข้ามา
แม่แม่แม่ได้ยินเพลงนั้นยังอะ ไม่อะไรนะหนูหนูไม่อะไรนะลูกหนูร้องให้แม่ฟังสิ หนูไม่เอา
คนมี
คุณแผน
เอ๊ะ
เออ
จะควงแขน ก็กลัวแฟน
หนูไม่เอา
เออคนมี
แผ
เออ
น
<laughs>
ใครสอน
ใครสอนลูก ไปแล้ว
ขนมแม่
ไปแล้ว
ขนมแม่ขนมแม่
เอาเปิดประตูด้วย มีคนเปิดประตูให้ด้วยเออ
ใครเอาขนมแม่ไปใครเอาขนมแม่ไปอืออืออือ ใครเอาขนมแม่ไป
หมุนเอเละ
เลยนะขโมยเพชรทำไมขอโทษแค่ดีแล้ว
ขอเพชรหรือหลัง <laughs>
แบ่งกันนะ
เออแบ่งกันนะ
แม่จ๋า
เออ
ขนมแม่นะ
ของหนู
เอา
หนูไม่มีที่บ้านแล้วนะคะ
แม่เอาขึ้นมา
มีการล้อเลียนด้วยนะแลบลิ้นด้วยนะ
แม่เอาขึ้น
โอ้น่ะโอ้น่ะ โอ้น่ะ
แม่เอาขึ้น
น้ำด้วย
แม่
ไม่ต้องเลย
บอ เมื่อวานนี่ไหม
กินขนมไหนนะ
นั่น
กินขนมไหน
ไปเห็นหุ่นนั่น
ของแม่
หุ่นอยู่เซ็นทรัลหุ่นเสียผาน น้องเพชร
เล่นไป
น้องเพชร น้องเพชรเห็นหุ่นเสื้อผ้าน้องน้องเพชรว่าเขายังไงนะ ไอเตี้ยวะนะ
ไปเล่น ไปเล่นไม่เรียน
ขนมแม่
เค้กค่ะ ไม่คือไม่มีเซเว่นด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
ไปไหม
อ่า
ไม่ถึงอยากบวชเพชรเลยนะ
อ่า
ได้กินเพชรเกิดอะไร เพชรกินเลยเพชร
tag team กันเหรอตอนเนี้ย หรือยังไง
ก็ของแม่เอ็มเพชร
หรอ อือหือ เก่งมาก tag team กันเลยเหรอ อือหือ
อือหือเหมือนมีอือหือความเหมือน
เธอจะให้ใครพาไปเซเว่นเหรอ
ปล่อย
หรอเธอจะขับจักรยานไปเลยเหรอ หรอ มีตังเหรอ ไหนกี่บาท ตังอยู่ไหน
จกส่ง
โอ้ไม่มีสักบาทเลย
เบิ้งหัวหลดพี่น้องเบิ้งหัวดีดีหัวดีซ้ำไหน
มันนี่
จุบก่อน แม่สวยไหม
หัวเข้าไป
เมื่อคืนนี่พาเขามาเส้นทันห้องหา
สวยมากไหมครับ
ห้องหาเจ้า
สวยไหมคะ
จะไปหาแม่จะไปหาแม่พะนะพลอยอ่ะ
ชอบกัน
รักแม่ไหมคะ
ยับแม่
ที่สุด
โถในโลก
อื
หรอ
ม เขาพูดได้นะไม่ใช่ว่าเขาพูดไม่ได้เขาเขาเขายังดู
ไม่เอาคนนี้เถ
หนูไม่เอาคนมีแฟน
เชิงกันก่อน อืม หนูไม่เอา วันนั้น
กระแซะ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 
ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นค่ะ
เอา เข้ามาสิ
ไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่น
แม่หนูอยากไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นนะแค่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 เขามาที่แต่แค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 ่เขามาที่
อืม เออ
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย
เข้ามาชิ
ไม่เปรี้ยวเลย
พี่พลอยไม่ร้องเลย
มันไม่เปรี้ยวเลยเหรอลูก
ตาวัตะกันตาวัตะเอ้ย
เออ
จะขอจะขอมาคิดว้า
ใครจะกินบ้างนะ
ที่ของหนู
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่าก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเวียงขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ใครคือเสียงเมียง
ไอเชื่อแข็งแรง
เสียงเมียงตัวเองแหละ
ไอ้ เสียงเวียง อะไรอะลูก มันเผ็ดเหรอคะ
มันไม่เผ็ดมันกินขนม
อ๋อแล้วหนูไปแอบกินขนมเหรอ
อืม อ่าอ่า อ่าจิ๊บ
เอ้าไม่โดนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ค่ะแม่ อ่า
น้องเพชรสิชอบร้องเพลงหลายก็น้องพลอย
มา อาปาก
กินแล้ว
อาปาก
กินแล้ว
อาปาก อาปากเลย อาปาก อย่าไปแกล้งคนอื่น
เป็น
แกล้ง
ขอบคุณ
พอ
คนอื่นเหรอ
ค่ะคุณป้าสมจิต
พอพอพอแล้วก็พอเพจ
เนี่ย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 แกล้งคนอื่นเนี่ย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 
อืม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 
เอาของหนู
ไม่เอาอ่ะ
กินขนมหนู อ่ะ
ไม่มีไข่เลยแม่แม่แม่สั่งไข่ให้แม่ยาย
หนูไม่เอาคุณ
จะควงแขนก็กลัวแฟน
หน่อย
ตาม หนูไม่เอาคุณไม่แพง ปูยายเรือก็ได้ไม่กิน
โอเคสมน้ำหน้าไม่มีแฟนหรอก สมน้ำหน้าไม่มีแฟนหรอกเราบอก
แน่แฟนใครนอรูปหล่อเข้ามานั่งจอจีบฉันตั้งนาน
เผ็ดนะ
ทราบมาว่าเธอแต่งงานแล้วมีแม่บ้านคอยห่วงเสมอ
คอยห่วงเสมอ หนู
หนูไม่เอาคนมี
คน
แพ
แฟน
ง
จะควงแขนก็กลัวแฟนเจอ
เอาเพชรที่ใหญ่ละ
หนูไม่เอาไม่ต้องเจอไม่ต้องอย่างแอน
ถ้าแฟนเพ้อกลัวหน่อยก็ดี
ชอบจัง ชอบชอบ พี่บอยชอบจึ้ง
แวบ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  ส่องฟ้า แวบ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 
แม่พี่พอ
แม่ไม่ผิดแม่จะโชว์
โอ้โห แม่ล้มเลย
ใครทำอ่ะ
เปลี่ยนสาม
แม่ กูจะทำหล่นไหมอ่ะ
อืม ไม่รู้ค่ะ แม่ต้องดูคิว
มาเผ็ด
เอาค่อยเพะ
โอ้ยเผ็ดเหรอลูก
ให้เพะ
ไม่เผ็ด เอาไม่เผ็ดอย่าทิ้งสิเอามา เก็บมา เก็บมา เก็บมาให้เรียบร้อย อ่ะ เก็บมา
บังให้เรียบร้อย
ค่ะ มาวาง